หวัดดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้สาวทบสิเฮ็ดกับข้าวกินอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ผู้สาวทบก็ เฮ็ดกับข้าวง่ายๆค่ะ บ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ไอ้นี่ไป ใส่กุ้งมาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้หลายเติบค่ะไอ้นี่ก็สิ เฮ็ดหลายอย่างนะคะไอ้นี่ก็สิก้อยผู้สาวทบก็สิก้อยกุ้งให้ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก้อยกุ้งก็มีเครื่องมันอีหยังแหน่ค่ะก็ง่ายๆค่ะ มีพริกป่น ข้าวคั่วธรรมดานี่แหละค่ะ ผงนัวก็แล้วแต่เฮาสิใส่เด้อค่ะ พี่น้อง บักกอกนี่ค่ะบักกอก ฮอดยามมันน่ะผู้สาวทบเอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะยามนั้นก็มาละลายให้มันอ่อนิ่ม ค่ะ ก็ผักชีฝรั่ง ผักชีหอมเฮานี่ค่ะต้นหอมผักชีเนี่ยค่ะต้นหอมสะระแหน่ค่ะ หัวหอมใส่ไป กับบักกอกนี่แหละค่ะ ก็ ปลาร้า ข้าวต้มสุกแล้วค่ะ น้ำปลาถ้ามันบ่นัวค่ะก็เอาใส่น้ำปลาเนาะค่ะ ก่อนอื่นผู้สาวทบก็ สิเอาใส่ครกดอก ตำผู้สาวทบก็สิบ่อยากอันนี้นะ เป็นตัวนะคะยังสดๆอยู่ เอาลงก่อน ยังสดๆว่าก็ตายแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บแป๊บ ขอหยินน้ำออกก่อนจักหน่อย นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นกุ้งเต้นก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าสิก้อยตำค่ะ นี่ค่ะตำซะก่อนเนาะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ เอา มากินแหลกๆเนาะ <laughs> นี่ค่ะ นี่แหละ ก็เอาข้าวคั่วลงเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวคั่ว พริก ผงนัวใส่นิดนึงค่ะ ใส่เท่านี้ล่ะ ค่ะ กับน้ำปลาร้าเฮาเนี่ยล่ะ เดี๋ยวหั่นต้นหอม ค่ะ ปลาเด็กตำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ บักนาวอยู่นี่ ไอ้ เนี่ยค่ะ บักกอกเนาะค่ะ ก็บีลงไป ใส่บักกอกนำ บ่ใส่บักนาวก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามีบักกอกแล้ว ใส่บักกอกแล้ว แซ่บแล้ว ค่ะ ก็ใส่ พวกผักที่เฮาหั่นไว้นะคะ มีต้นหอม ผักชี ไอ้หัวหอม ชีฝรั่งค่ะ คนแค่นี้ล่ะค่ะ สะระแหน่จั่งเอาโปกท้ายมัน โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวผู้สาวทบลองชิมกัน นัวพอดีแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ตักให้พี่น้องเบิ่งบาด อันนี้เฮ็ดก้อยตำ ก็ เฮ็ดเป็นกุ้งเต้นก็มีเด้อค่ะ ก็เฮ็ด นี่ค่ะ เดี๋ยวหั่นไอ้เด็ดไอ้นี่ใส่ก่อนค่ะ สะระแหน่เนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ก็เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งตำ บ่แม่นก้อยกุ้งเป็นโตค่ะ อันนี้ค่ะ แซ่บ ใส่บักกอก แซ่บๆ เนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ซอยกดติดตามให้ผู้สาวทบนะคะ ที่เฮ็ดกับข้าว ถ้าสิเฮ็ดกับข้าวกินก็อย่าลืมเบิ่งช่องผู้สาวทบเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ หวัดดีค่ะ ไปกินข้าวกับผู้สาว